สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม ห่างหายกันไปนานครับ เดี๋ยวผมพามาดูวัน คนขับรถของผมทำอะไรครับวันนี้
ทำของหวานไปแจกคนกักตัวค่ะ
นี่ วันนี้ว่างๆครับ พี่น้อง ทำเอ่อ
ชิมก่อน
ของหวานไปแจก คนที่กักตัวครับที่มาจากกรุงเทพแล้วมากักตัวอยู่ แถวบ้านครับกักตัวอยู่ที่ศูนย์กักตัวเนาะ
อร่อย
อะไรแล้วบ่
อร่อยแล้ว
ไอพี่น้อง เอฟ ซี ชิมดูหน่อยครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับนี่
เต้าส่วน
ฮะ
เต้าส่วน
เต้าส่วน เต้าส่วนหรือเต้าส่วน
เต้าส่วน
เต้าบ่ โอ้ นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยไปเลยครับ ก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่เนาะแต่ก็ ทำด้วยใจครับจากใจแบ่งๆกันครับผมในสถานการณ์แบบนี้ เดี๋ยวชิมก่อนครับยังไม่ได้ชิมเลยพี่น้อง อืม อร่อย <laughs> อันนั้นใส่อะไรนะ
กะทิหัวกะทิ
ใส่กะทิด้วยป่ะ
ใส่
อืมมีกะทิด้วยครับ
วัด
ដាក់តិចតិចសិន ដាក់กะทิតិចតិចសិន
ไม่ทันดักที่
ลองถ่ายรูป
ก็นี่ไง
ដាក់ឲ្យเห็นในเรื่องเหลืองนี้ด้วยก่อนนะ
ไม่ทันเห็นอันเดิมเลย
อืม เนี่ยอันเนี้ยพอดีเลย
อืมก็เป็นซาวมันใส่
อร่อยครับพี่น้อง
โอ้เผือกไม่ได้ใส่น้องไม่ก็บัดยา
ដាក់เผือกบ้างบ่
ด่าแต่เป็นซาวด่าแต่ ในเพลงยมแต่ มันก็บัดยาเลย
น้อง
น้องลองบัดมือมั้ย
ใช่ฝามันไหมเนี่ย
ไม่แต่ก็บัดยาลองบัดมือ
อ่ะ ตอนนี้ก็ตักใส่ถ้วยก่อนครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะได้กี่ถ้วยครับวันนี้ทำหม้อหนึ่งก็เอาไปแจกครับ สำหรับผู้ที่กำลัง กักตัวอยู่ครับ น้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆครับผมอาจจะไม่มาก แต่ก็ เราไปทำด้วยใจนะ
ให้ด้วยใจค่ะ
ให้ด้วยใจครับ อุ้ยร้อนๆเลยครับนี่อุ้ย น่ากินมากเลยพี่น้อง คนขับรถน่ากินมากเลย
ไป
อันนี้ก็ทำมาจากอะไรเนี่ย
ถั่วเหลือง
ถั่วเหลือง ทำไมมันเหนียวเหนียวใส่อะไรด้วย
ใส่แป้งมันแล้วก็แป้งเท้า
อ๋อมีแป้งด้วยครับ ก็ทักทาย เอฟ ซี ครับนานๆนานแล้วแหละไม่ได้ไป ถ่ายรถดำครับ <laughs> ว่าช่วงนี้ อยู่แต่บ้านเลยครับ อร่อยครับ
ผ่านไหม
อร่อย
ฮะ
หวาน
ผ่านไหม
ผ่าน
<laughs> ผ่านไหมวะ สองคน
ไม่ต้องใส่ถึงฝาหรอก
ปิดไว้แต่แมงวันจะตอม
ก็ต้องรอติดตามครับว่าเราจะไปแจกที่ไหนนะ ก็แถวบ้านแหละครับ <laughs> ก็แจกแถวบ้านนี่แหละครับที่เขากักตัวอยู่ในตำบลเราเนาะ
อืม เอาเหรอ
โฮปแอมตา
คือตัวว่าบ่ไป
จามดูอยู่อะ แม่ จาม
บัตรครบนะ
เดี๋ยวผมจะเป็นพนักงานปิดฝาครับ
อืม
เออ เออเราฉีดวัคซีน และทีมงานกินฉีดวัคซีน
เองมอนัดรถโฟในที่ห้า ที่ห้ากันยาเนอะรถโฟเนอะ อืม
บัตรมาแต่ตรง
ชีพชีพตัวควยกีตาบาน
ถ้าขายขายถ้วยเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ อันนี้ถ้วยเล็ก ถ้าใหญ่กว่านี้นึงก็สิบบาทสิบห้าบาท
ห้าบาท ดูครับพี่น้อง ถ้าขายเนี่ยสิบห้าบาทครับ
สิบบาท
อันนี้สิบบาทบ่โอ้
อืม
คุ้มเลยครับ คนกิน
มือเจ้ามือ
ดักที่แต่ใจฉัน
บะติงเจ้มามือบอย
อันนี้ ไม่ถนัด
เออดักบ่
អត់សុកមកឬសឹកស្រាសឹកអុយឃើញសឹកស្រាសឹកគូតឬឬទូដាក់ទៅបានពីរដងជាលក់បានអុយបានខាប់ពេក
ลงน้อง
มีตะบอกโจร
พร้อมเลย
เบอร์มึงด้วยที่เขาเลยก่อนนี่มันของเขา
โอ้ไว้ไว้ก็ต้องอยู่อ่ะนี่วีวะ
กินกันเนาะ
ลวกทองแดงตัวลวกรู้ป่ะตัวตัวลองอยู่ที่ทองแดงลวกไข่อ่ะทุนเวียลวกต่างหาก
กินกันวางวันเนาะ
เยอะ รวบอันใหญ่
มาเธอรู้นะมองมากันกูจอตอนตึกลึกเคยราโจลขุดตึกโอยตามเพลมันเรื่องราวกระเป๋าวัดผมอ่ะ
ทำทายรูปกัน
อ๋อ
โอ้ย เป็นมันซ่อมซ่อมเรื่อยๆพอจะมาทองอีกเขา โอ้ที่บ้าน เคยนี่ที่
Anh không lướt kêu lên mẹ mẹ đám
นะ
bóng lướt kêu cái gì vậy?
ลึกเกลตีกี่จุดอะเกลเนี่ยมุยนะ
Tôi đấy.
ไม่พอเลย แต่ละปี
มองไม่พอ
อืมมากเลย
มันแค่เอง
มันพลิงเจ๊แต่ธรรมดาแค่นี้เองสักใครกระดามโด อย่างสดยังเปิดพลิงมาตัวดีปู
ดอเคยกินรัวบาทนี่
กินตัวบ้านเลย นี่เคยจะโทษตัวได้เซฟว่าว่านี่เซฟบอลตัวเอง คง ดำคมลง น่าสักใครกระดาม อะไร
เบอร์เบอร์นี่ทุกชอบพัดเลยกู
โอ้พัดเลยเอ้ยแต่ว่าสมองก็จะไงพัดเพชรพัดก็จะไง
น้องชอบดูก็
อ่านได้ที่ไหน
เป็นเบาะเลยกุ้งด้วยปิ้งตุกกันปิ้งกรึงตุกกัน
รอบสองเจ้านกเตี้ยกระเดา เนี่ยพวกกี้ใบปูนแบบนี้ความที่นกเตี้ยกรอบเราคือบอลเองดี
ตอนนี้ก็ใส่ก่อนครับ
เตี้ยนึ่งเนี่ยความนั่นน่ะ
มาว่าอุดอีกอีกมัน ถึงเกิดมัน
อีกความมาได้ตรง
เชิญไปแจกกิน
ยี่ เรื่องเจงกัน
แผลมาตักกินอ่ะแผล
อืมกรอบมาเลย ออกมา เจ้าเอ้ยเจ้า
ไหน
น่าจะได้หลายถ้วยครับเนี่ย
ไหน เนี่ย ไหนตับแก ไปรับตับแก
ต้องไปซื้อถ้วยอีกแน่นอนเลย
ไหนตับแก ไปหมด
ร้อย
ร้อยถ้วยอ่ะร้อยห้าสิบถ้วยได้อะ
แล้ว ตับแกไปหมดแล้ว
เนาะ
ร้อยประมาณร้อยอันนี้เลยมีห้าสิบ
ไปหมดแล้ว
อืม
แถวหนึ่งมีห้าสิบ
ตักไป
โอ้ เราลองมันเห็นตัวแร่ถ้าเราเคยตัวเคยเราสวย มันพลังกลูเลย อ่ะเราละอละอลงตรงใบบอล
รับตับแก
นี่
มือสมุก
ใช่ไหมนะ
นี่จริงๆเลยจริง
อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวมารอติดตามคลิปต่อไปครับว่าเราจะ เอาไปแจกที่ไหนเนาะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ทางโคตรเมกิทู ยายต๊อบ
เนี่ย